ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้จะพามาดูรถไฟนะครับ ตกรางเป็นหัวรถจักรดีเซลครับ ขบวน เลขที่ 4206 นะครับ ตกอยู่ที่ ทางเข้าก่อนเข้าสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ สภาพรถก็เป็นแบบนี้เราไม่ได้เสียหายครับแค่ตกรางเฉยๆครับ ล้อครับล้อตกมาอยู่กับพื้นเลย แต่ว่าตอนนี้รถยกกำลังจะมาช่วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถยกคันหนึ่ง ตกแค่ช่วงหลังครับ6 ล้อ นี่รถช่วยมาแล้วครับรถช่วยอันตราย เรียกว่ารถยกครับ นี่คือรถช่วยนะครับ ที่จะมาช่วยในการยกครับ อันนี้ให้หยุดก่อน
ติดเครื่องให้ยังแค่นี้ก่อน
เรามาเป็นคนถ่ายวิดีโอให้นะครับ